โดนอะไรเนี่ย
First blood.
เรียบร้อยหัวแตกในพี่ด้วยพี่เล่นไม่เก่งเข้าใจไหมวัยรุ่น เทเด็ดเทเด็ดเทเด็ด อ่าอันนี้คือสร้างห้องอะไรเหรอ ดูด้วยคอม ทันแล้วไม่ทันแล้ว เอาเกินสร้างห้องหนึ่งเดียว
First blood.
สร้างห้องหนึ่งเดียว เดี๋ยวพี่ครับเอาเกินไปเปล่าเกินไปเปล่า หัวแตกเลยยังไม่ทำอะไรเลย ยืนเออนิดเดียวหัวแตกเลย เออ ยิงอะไรยิงอะไร ยิงไหน โอ้ยเจ็บ ปั๊มยาก่อนปั๊มยาก่อนแป๊บนึง เอ้า
First blood.
เออ ลุ้น จะเอาลูกซองมาดึงหัวพี่อ่ะ เกินไป อ่อนให้ด้วย อ่อนให้พี่ด้วย <coughs> ลุ้นลุ้นต้องเอียงตาม อุ้ยปั๊มด้วย <coughs> ปั๊มด้วย ปั๊มด้วย โอ้ยเฉียวหูไปนิดเดียว โอ้ย ดึงไม่ขึ้น โอ้
First blood.
ย หัวแตกเรียบร้อย พี่น้องจะ test clan โอเค เดี๋ยวให้หัวแคนออกประเทศนะ test กับหัวแคนนะครับ สามหัวสี่หัว เรียนแต่ปืนเดียวก็พอละสามหัวสี่หัวเข้าแคนนะครับ ชิวๆไม่ตึงมาก เพราะแคนพี่ก็ ก็ตึงไหมก็ก็ไม่ตึงมาก แต่ก็ไม่ตึงน้อยอะไรเนี่ย อะไรอะไรจะมียิงเรียกอะไรหืมโอ้ยลูกซองตั้งไอ้หัวอัดหน้า ไม่โดน โอ้ย โอ้ย เจ็บเจ็บเจ็บ เอ้า <laughs> เราต้องแพ้แน่นอนเลยเกมนี้ โป้ง ไม่โดน
First blood.
เรียบร้อย สามหนึ่ง สามหนึ่งแล้ว พี่ต้องแพ้แน่นอนเลย อืม แพ้แน่นอนเลยครับ แพ้แน่ๆ หรือเปล่า เอ้า
First blood.
เรียบร้อย มาเป็นไก่เลยเกมนี้ กดไลค์ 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 เอากดไม่ทัน โหดไปเปล่า โหดไปเปล่า โหดไปเปล่าเราอ่ะ อืม มีคนสร้างห้องรอแล้ว <coughs>
First blood.
เรียบร้อย เละเป็นโจ๊กเลย ไม่น่าไหวไม่น่าไหว เออ damage พันห้า โดนแต่ตัว ไม่คมเลย ไม่เห็นเหมือนในคลิปเลย โอ้ <coughs>
First blood.
เอ้ย สามหัวสามหัวจะได้ไหมสามหัว test clan ไหมครับ รับ test ครับ test หมายถึงจะมา test กับ clan พี่หรือว่าจะให้พี่ไป test <laughs> แอบมองเธออยู่นะจ๊ะ โอ้ย เอ้า โอ้ยเจ็บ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  โดนอะไรเนี่ย
First blood.
เรียบร้อยหัวแตก แคนแคนพี่อ๋อ พี่ครับอย่า ผมอย่าลืมกับพี่ครับคืออะไร เอ้ยเดี๋ยวสองหัวเองเหรอเนี่ย test clan test กับหัว clan นะครับพี่ไม่ได้รับ test นะ <coughs> วิ่งไปมอบเลยดีไหมเนี่ย โอ้ยอัดตัว sorry ตาหน้าขอ test clan นะพี่ได้ครับ แต่ไม่ได้ test กับพี่นะ
First blood.
test กับหัว clan นะ <coughs> พี่หนึ่งพี่ครับผมอยากหนึ่งหนึ่งกับพี่หนึ่งหนึ่งอีกแล้วเหรอ ดูพี่นี่พี่จะเละแล้วเนี่ยยังจะมาหนึ่งหนึ่งกับพี่เหรอพี่เล่นไม่เก่ง พี่ไม่ตึงเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย ตาหน้าขอ test clan ได้ครับได้ครับ test clan แต่ว่า test กับหัว clan นะไม่ได้ test กับพี่นะครับ โป้งหัวแตก โอ้ย ไม่ปั๊มยาเหรอวัยรุ่น ปั๊มยาก่อน เอา
First blood.
เรียบร้อย เละเป็นโจ๊กไม่เก่งไม่เป็นไรพี่ผมไม่เก่งเหมือนกันครับ ไป หัวแคน เฮ้ยต้องออกไปคุยกันข้างนอก โอ้ได้แค่สามหัวเอง